ปลายังปลายัง
โอ้
โอ้ถือตัวใหญ่แท้
ปลาคอปลาคอพี่น้อง
สุดยอด
อ๋อคืออีกแล้ว โอ้ย
โอ้
ปลาคออีกแล้วพี่น้องพี่น้องนี่ เห็นบ่ดิ
โอ้ตัวใหญ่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 
คักคักคักนี่
เอาจากนี้ละ ออกวันนี้เชี่ยมเกี่ยวเข้าเนี่ยละ ดูมันกลับไปเอาอีก
เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็สองคนนี้ ดอนดอนดอน
เอาเนาะพี่น้อง หลังจากเราข้ามฝากผลมาหอดฝากนี่แล้วเราสิเอาเครื่องป้าไว้ตูบนี่เนาะพี่น้อง
หอดดอนหอดดอน
ถือว่าเป็นดอนเนาะเป็นดอนถือว่าอ้อมค้างนี่มันนองหมดเด้เนาะพี่น้องเนาะแล้วอันนี้มันดอนเนาะดอนอยู่ข้างกลางนี่แหละเนาะพี่น้อง เขาสิเอาเครื่องเอาย่างป้าไว้นี่แล้วก็เขา สิไปหาปลากันเนาะ แล้วก็ หอดโมงกินข้าวตอนสายแล้วก็เขาก็สิกลับมากินข้าวอยู่นี่แม่นบ่ เอาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเขาสิแบ่งเบ็ดแบ่งหยังกันแล้วก็เขาสิแยกย้ายกันไปไสได้เนาะพี่น้องเนาะ เด้อเนาะพี่น้องถือว่าเบ็ดเบาส้มมันบ่มีขันเนาะพี่น้องเขาพันเอาเนาะ ถือว่า เอาพี่น้องถือว่าเดี๋ยวนี้เราก็ได้ใช้เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราใช้เบ็ดแล้วแล้ว ก็ถ้าแต่สิไปยามเนาะพี่น้องเนาะ เราสิไปพักผ่อนอยู่เที่ยงหกโมงแล้วเราสิมายามเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ ใกล้จะหกโมงเราไปยามเบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเราขุดขี้กระเดือนอีกจักเล็กจักน้อยแล้วก็เราก็ไปยามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเรานั่งพักผ่อนก็ประมาณสามสิบ สามสิบนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราสิไปยามเบ็ดเนาะ แต่ว่าบาวสมสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหมดทุกล่างเนาะพี่น้องเนื่องจากว่า เขาจับกล้องคนเดียวแล้วมันลำบากเนาะพี่น้องถ้าว่าบ่ได้ไปสองคนแล้วเขาจึงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเขาไปยามเบ็ดนำกันเลยพี่น้องไป
โอ้โอ้ไปทางนั้นแล้วเชื่อโอ้
เอา
ไปยังไปยัง
โอ้
โอ้โอ้ถือตัวใหญ่แท้
ปะคอปะคอพี่น้อง
สุดยอด
เฮ้ยไปไปไป
โอ้ถือตัวใหญ่เว้ย
เห็นบ่พี่น้อง้
โอ
นี่
สุดยอดสุดยอด
ของแท้
สามขีด
จับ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 เสือจับเสือเลยรถเลยทำนี้เลย
อ่ะซื้อเหรอ
โอ้ย
โอ้
คออีกแล้วพี่น้องพี่น้องนี่เห็นบ่ดิ
โคตร โอ้ตัวใหญ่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 
คักคักคักนี่
ว่าได้สองตัวเลยนะ
ตัวใหญ่สองตัวละ
ตัวใหญ่นี่ตัวสามขีดสามขีดไป
อ่ะคิดเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องตัวที่สอง
สองตัวสองตัว
ปล่อยเย้เย้เนาะพี่น้องปลาเขาก็ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเขาสิมาแต่งกินเขาสิมาคั่วกินเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนเจ้าก็เก็บเอาแล้วก็เอาเงินเนอะอ่าพี่น้องเขาจะใส่เล็กหน่อยไปเอาผักหอมด้วยนี่นะพี่น้องเนาะเขาจะเอาผักหอมมาคั่วปลาพี่น้องเอาซื้อผักหอมนี่เอาผักบัวเด้อหูตีฮ่าเนาะผักบัวผักแพรวก็ผักป้อมเนาะตามคั่วกินอยู่บ้านอยู่เฮือนส่วนแหละอันเดียวกันแหละแล้วก็มีมักนาวก็เอามักนาวแด้เนอะซื้อแต่สิบพันเนอะสิบพันให้อยู่ตัวเอาเนอะซื้อขนมเนอะเอาไปประมาณจักนาทีจึงกลับมานี่ฮะไหวอยู่เนาะบ่บ่บ่ไกลเนาะนี่เนาะเอาไปเออไป
ก็เป็นให้ผู้ไทย ตาตลอดตลอด
มาแล้วพี่น้อง ว้าวนะ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเบิ้งเดี๋ยวก่อนแม่ พุ่น เสร็จบัดนี้พักยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคักละคักละ
เดี๋ยวมาเกี้ยงบ่นี่
ใส่ไหนเอา โปรแกรมได้บ่เฮ้ย เจอเด้อ
โอ้มเจอผักบัวสำนี
ไปโยสองโมง ไปโยสองโมง ไปโยสี่โมง สี่โมง
มันไปยังนี่ สม เอาขอบใจเด้อ เอาขอบใจขอบใจ เจอเลย ซอยปลาพี่น้องซอยปลา ซอยปลาคอกัง อ๋อนี่หอยใหญ่แท้เลยนี่เนาะ กินอยู่ปลาอยู่เมืองพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาถ้วยเอาบ่วงมาเนาะ มา สอกเอาตัวหลอดสอกอัน มายุบมายะใส่ได้พี่น้องเนาะ เห็นอันใดพอมันใส่ได้ครับก็มาแปลง ใส่เนาะพี่น้อง ไอ้ สุดยอด
โอ้ที่จะไปตัวนี้ครับใส่ที่ชอบโต๊ะ
ไปโต้นี่คือขึ้นมาลาว
มีแรงยามสองเที่ยงเลย ครับผม
ส่ง ตัวสู่ประจำปีเลย
มันเจียวว่าอะไรนะ
ครับพี่น้องเคยกินบ่ ผักกับผักกับ นี่ใบมะยม ผักซอยปลาคอกับปิ่งปลาพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวตลาดเหรอ
มันก็ได้แหละเอาเป้มานอนกันนี่ก็ได้ ที่นั่งสมาธินี่ เต็มสิ อ๋อตัวนั้นใส่ตู้เย็นตัวนี้พูดนะจาง เปิดหรือว่าจางนิดนึง
เอาละเอาพอ ได้ไม่คนดี
หอยเชอรี่พี่น้อง โอ้น้องนี่มีหอยเชอรี่ไล่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเก็บเองแต่เป็นเป้าคนละ เอาทำมาจี เสียดายผมมีเราพี่น้องเอ้ย
เออมันต้องพันพันเลยโอ้ ครับเลยเลย รอครับ
ชุกเทบอลนี่
ทำไม่ได้ฝากเลย เขาสั่งมันไปกู้ของคือ
เนาะพี่น้อง ถือว่าเขากินข้าวกับ ก็จะอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้ครับพอสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถือว่าเป็นจังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวส้มได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ถือว่าขอโทษขออภัยเนาะถือว่าตำหนิติชมเพื่อ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ
ขอเจ้ายัง
เอาขอขอบใจ
ขอเจ้ายังบ่ได้สรุปสัมปานว่า